มาดูการจับมือกันระหว่างธนาคารกรุงเทพกับทาง
ค่ะ
เอไอเอ ค่ะ กับโครงการนี้เลยนะคะ ในการเปิดตัว Be Together Infinite 789 ค่ะ โดยจุดเด่นนะคะ มีเงินคืนครบสัญญาที่จ่ายเบี้ยสั้น 7 ปี คุ้มครองยาวถึงอายุ 89 ปีค่ะ โดยทางคุณพรพิมลตรงเที่ยงธรรม ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนะคะ เปิดเผยว่าธนาคารกรุงเทพค่ะ ให้ความสำคัญกับการตอบโจทย์ การวางแผนทางการเงินที่ครอบคลุมเป้าหมายชีวิต ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว จึงออกแบบผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์สมาชิกครอบครัว ร่วมมือกับ เอไอเอ ประเทศไทย ในฐานะพันธมิตรหลักด้านประกันชีวิตนะคะ เปิดตัวประกันชีวิต Be Together Infinite 789 ที่มีจุดเด่นค่ะ คือมีเงินคืน 9% หรือ 10% ตั้งแต่สิ้นปีกรมธรรม์แรก และ 789% เมื่อครบสัญญา ที่จ่ายเบี้ยสั้นเพียง 7 ปี แต่คุ้มครองยาวถึงอายุ 89 ปี ให้ความคุ้มครองชีวิตสูง 789% พร้อมรับเพิ่มเป็น 2 เท่า กรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และหนึ่งเดียวที่ธนาคารกรุงเทพเท่านั้นค่ะ มั่นใจค่ะว่าจะดันเป็นผลิตภัณฑ์หลักด้านประกันชีวิตของปีนี้ สามารถตอบโจทย์วางแผนการเงินได้ทุกเจเนอเรชันย้ำเป้าหมายเป็นเพื่อนคู่คิดทุกเรื่องเงินให้กับลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตนะคะ Be Together Infinite 789 สามารถปรึกษาและวางแผนประกันชีวิตได้ค่ะ ที่ธนาคารกรุงเทพ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่บัวหลวงโฟน 1333 หรือว่าติดต่อ เอไอเอ Call Center 02-353-8855 ทุกวันเวลา 8 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาค่ะ